สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมไออีท channel นะครับ และวันนี้นะครับที่เราหายไปประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆวันนี้ผมกลับมาพร้อมรายการใหม่ ชื่อรายการจะขำทำไมนะครับ ชื่อรายการจะขำทำไมนะครับ ก็คือว่าผมอ่ะจะให้เพื่อนในเฟซอ่ะเม้นใต้โพสต์ที่ผมโพสต์ไปนะครับ ว่าใครมีคลิปตลกอะไร สามารถทำให้ผมขำได้นะครับ ผมก็จะมีบทลงโทษตัวเองนะครับ และบทลงโทษในวันนี้ก็คือ นี่ครับ มาม่าเผ็ด ที่สุดในโลกคือมาม่าเผ็ดมาเลยนะครับ ที่ผมพ่ายแพ้ไปวันนั้นก็ยังช้ำใจอยู่ครับ แต่วันนี้ผมจะมาเอาคืนมัน แต่วันนี้ยังไงผมก็ไม่โดนเพราะผมเป็นคนขำยากครับ จริงๆ มาม่าเนี่ยไม่ได้กินผมหรอกวันเนี้ย คนขำยากอะคลิปอะไรผมก็ไม่ขำอะผมผ่านมาหมดแหละ ผมเชื่อว่าผมไม่ขำแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คลิปแรกไปครับ คลิปแรกคือจากจากคุณเทนสล็อตครับ โอ้โห ดูชื่อแล้ว ตัวปั่นแน่นอนตอนนี้เจ้าพ่อ ถ้าใครอยากมีสูตรเด็ดหรืออะไรไม้เด็ดของเขาก็ทักเขาไปได้นะครับ เทนสล็อตเขาส่งคลิปมา
Stay away from what I want. I you got is what I what you got. Some people do. I wanna I wanna wear out the room. Stay away from what I want. I what I what you got. Some people do. I wanna.
คลิปแรกก็ผ่านมาแล้วนะครับทุกคน ทุกคนคงเห็นนะ ผมอะไม่โดนหรอก ไอ้บทลงโทษเนี่ยไม่โดนหรอก คนมันเก่งอะครับ เดี๋ยวคนสองครับ คุณอนุชิตนามบุตร
เรียนผู้โดยสารปราบโซดไว้โปรดทราบ
แค่เนี้ย What?
เรียนผู้โดยสารปราบโซดไว้โปรดทราบ
ทำไม่ได้ไงวะ ทุกคน ดูยัง เรียนผู้โดยสารปาดโซก <laughs> อะไรวะทำไมแค่ต้องข้ามเลยวะ ไม่เข้าใจเลย ลองชิมมาได้ดิ ลองชิมมาได้ดิ
เอาดิ
ชิมก้อนพ่อมาละ
เอาดิ
อะดิอะดิ อะดิ
หืม
ชิมจริงๆนะ โอ้ย เรียบร้อยเฮ้ยอันนี้อ่ะจริงๆเป็นไงบ้างเท่ละ อ่ะดีนี้
เออผมเป็นคนเผ็ด
อื้อหือเขาเป็นคนเท่นี่
ไม่หรอก
เราตาขอทำไม เฮ้ยผมผมผมอย่างผมต้องโดดนี่มา
เผ็ดเลยวะรสชาติเปรี้ยวๆมาก
เอา เอาคำแค่นี้พอละ
อี
เฮ้ยพอแค่นี้ละ
รู้เรื่องเลย
แล้วก็ไม่เป็นไง แป๊บนึงครับทุกคนไม่ทุกชะโลกก็มันจริงๆว่ะ ไม่รู้เกตา แป๊บนึงครับ โอ้โห ใครเป็นบ้างครับเผ็ดแล้วแบบเหมือนมีอะไรแทงบนหัว เจ็บจริงๆนะ มียิบยิบยิบบนหัว เผ็ดมากเลย คลิปต่อไปเลยครับ จากคุณ โอ๊ตอรรถพล
เจ้าไว้ เจ้าไว้ อะไร จับเอาไว้ อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทภูอปัตติโทอปาติ เสร็จแล้วก็โปย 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 อะไร เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ เออจะถือไว้ทำไมล่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปเก่านะครับ
เอากระซอเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
ดูกี่รอบก็ขำครับอันนี้เป็นหนังตอนผมเด็กๆครับดูกี่รอบก็ยังขำหนังในตำนานเลยเรื่องเนี้ย โอ้โดนอีกแล้วเผ็ดยังไม่หายเลย เผ็ดว่ะ ทุกคนคำเล็กๆนะครับ เราจะได้อยู่กันยาวๆนี่ก็เยอะแล้ว เผ็ดเหงื่อออกปากเลย นี่เพิ่งอาบน้ำมานะครับเหงื่อออกแล้วคลิปต่อไป จากคุณสศิพงษ์น้อยแก้วเพื่อนผมเองครับ
อันนี้
โอ้
เฮ้ย โอ้
ดูตัวคนยกครับแล้วดูรถโอ้โหอันนี้คนยกคือไอ้ตั้มครับ ตั้มยานยนต์ครับ โอ้โหรถคันกระติ๊ดหนึ่ง คนขับอย่างกับบิ๊กฟุต โอ้ อีกแล้วครับ ลงโทษตัวเองเอาตัวเองมาทรมาน ทำน้อยๆแต่ก็อยู่กันยาวๆครับ มาอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่ง จาก คุณธีรดล โพสีทองครับ คุณธีรดลครับ ครับผมขอบคุณครับที่ร่วมสนุกกับเรานะครับอ่า คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับทุกคน โคตรเผ็ดเลยตอนนี้เหงื่อออกแล้ว ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และที่สำคัญกดแชร์ด้วยครับเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันครับผมกดแชร์ไปให้ด้วยครับ รักทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อยากให้บทลงโทษอะไรหนักกว่าเดิมก็เม้นต์มาได้นะครับโอ้โห ปากแดงขนาดนี้เลย ไม่ไหวแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม